สวัสดีครับท่านผู้ชมพชร พูลเจริญภักดีผู้อำนวยการมิโมซ่าพัทยา แขกรับเชิญก็เป็นประธานบริหาร มิโมซ่าพัทยาครับสิ่งที่วันนี้ผมต้องมา เชิญท่านประธานมาจากเชียงใหม่เพราะว่าหนึ่ง มีคำถามจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่า ผมเองเริ่มติดต่อกับสสว และทพวแต่เมื่อไหร่นะ คุณได้จำได้ไหมว่า
นานมากแล้วนะคะ
มันมาก
นานมากๆแล้วค่ะ
คุยได้ คือนานมากคือตอนนั้น ท่านประธาน ธนาคารทพวคือธนาคารส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมนะ คือท่านสมชายหาญหิรัญ
ค่ะ
นะครับท่านก็ ไปดูที่มิโมซ่านะครับไปกับอุตสาหกรรมจังหวัด และก็หลายหน่วยงานนะ
ค่ะ
หลายหน่วยงาน แล้วตอนนี้ได้รับการช่วยเหลือจากทพวมั้งยังครับ
อ่าไม่มีเลย
ยังไม่มีนะ อันนี้ผมเล่าให้ให้ฟังนะครับ คือต้องพูดความจริงเพราะฉะนั้น คลิปที่ผมจะขึ้นรายการคือเป็นคลิปที่ลุงตู่พูดถึงสสวนะครับผมมีคลิปฮะ
ก็ไม่อยากจะบอกว่ารู้สึกน้อยใจนะเพราะว่าตั้งแต่เปิดมิโมซ่ามาสิบปีเนี่ยยังไม่เคยได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐหรือหน่วยงานใดหรืออะไรใดๆเลยยกเว้นสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆเนี่ยเขาได้รับกันหมดนะฮะ
ครับ ครับ ครับแปลกมากโควิดก็ไม่ได้รับ
ไม่ได้รับอะไรเลยนะฮะ
ครับทั้งทั้งที่
เรา เราเกิดอะไรขึ้นเราต้องช่วยเหลือตัวเองเราเกิดอะไรขึ้นเราต้อง
ครับ
อดทนปรับเปลี่ยนแล้วก็ไปข้างหน้าแล้วก็รับผิดชอบที่จะต้อง
ครับ
พาตัวเองอะเดินไปสู่ความสำเร็จให้ได้โดยที่เราไม่สามารถจะหวังพึ่งใครได้เลยเราต้องพึ่งตัวเองฮะ
ครับ
เราต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดสำหรับตัวเองสำหรับให้ให้กิจการของเรารอด
ครับคลิปนี้นะผมต้องถือโอกาส กราบเรียนนายกลุงตู่ เรื่องจริงเลยครับผมต้องกราบนายกลุงตู่กราบพี่ตู่อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองนะฮะคือชี้เห็นว่า สิ่งที่พี่ตู่หรือลุงตู่พูดที่ยะลาที่ปักใต้เป็นเรื่องจริงหมดครับ เรากราบเรียนนายกลุงตู่ตั้งแต่บ้านมานังคศิลานะฮะแล้วคนที่ ช่วยเราเนี่ยก็คือพี่ป้อมพลเอกจิรศักดิ์ชมประสบเอ่ยชื่อได้นะฮะมีทุกหน่วยงานประสานไปมีเอกสารพยานหลักฐานหมดนะฮะ แต่เราไม่เคยจับต้องจากธนาคารทพวได้เลยนะครับ แล้วซึ่งมันจะมี เรื่องอะไรที่ผมเกี่ยวข้องร้องกับอดีตประธานทพวคนหนึ่งผมจะแสดงให้เห็นอันนี้คุยกันเบาๆนะฮะเรื่องทพวก่อนนะครับ คือวันนี้ถ้าจะสู้ความจริงสู้กันผมมีทั้งคลิปเสียงทั้งไลน์นะฮะ มิโมซ่าเองหลักทรัพย์ท่วมนะครับหลักทรัพย์มิโมซ่ามี มูลค่าเท่าไหร่เนี่ยประมาณ ประมาณก็ไม่เป็นไรมันไม่เกี่ยวฮะ มูลค่าทรัพย์
ก็ถ้าทรัพย์สินก็มูลค่าเป็นพันล้าน
ครับนี่ฮะเรามี
ค่ะ
มูลค่าขนาดนี้นะครับแล้วก็ คุณพิชิตก็เคยแข่งแรลลี่ไปกับเราครับผมพูดแต่ผมมีรูปคุณพิชิตแข่งแรลลี่ไปกับผมในนามทพวครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เอาความจริงมาพูดกันไม่ว่าทุกคนนะฮะผมพร้อมเผชิญแล้ว เอาความจริงมาพูดกันเลยนะฮะ เรื่องที่สองสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม อยู่ที่วิภาวดีเนี่ยครับปัจจุบันผอ.วิพงษ์มาลัย ผมก็ไปขึ้นทะเบียนตามคำแนะนำของพี่ป้อมพลเอกเกียรติศักดิ์ชมประสบครับ มีหลักฐานหมด ครับแล้วสสวนี่ ไปนะฮะท่านชาววันท่านใครไปหมดนะครับหลักฐานมีนะฮะ ท่านชาววันท่านอะไรไปหลายครั้งนะฮะ
แต่ว่าเอ่อหน่วยงานราชการเนี่ยเขา เขาสแกนได้ทุกพื้นที่ไหมครับเพราะว่าแต่ละแต่ละ
คือ
ค่ะ
ผมบังเอิญวันนี้ที่ผมเชิญคุณนิกกี้ว่าผมสัมผัสความจริงอะไรมาเยอะนะฮะผมสัมผัสความจริงอะไรมาเยอะ ผมก็มีหลักทรัพย์ส่วนตัวผมนะฮะ ผมเกิดสมุทรปราการคนบางฉลงมีพื้นที่มีที่ดินเองที่ชลบุรีมีร้านรวงอะไรแล้วแต่ที่เชียงใหม่เขาจะให้ผมจดทะเบียนไหนผมก็ไปจดครับ แต่ไม่เกิดอะไรขึ้นไม่ต้องพูดตรงนี้นะฮะ วันนี้เราเล่าสู่กันฟัง
ค่ะ
เล่าสู่กันฟังว่า ทิศทางของมิโมซ่า ที่คนนี้จะเดินต่อไปคิดว่าจะปรับปรุงแก้ไขจะให้เป็นแนวทางยังไงเพื่อจะเอาคลิปนี้นำเสนอว่าสิ่งที่เราประสงค์จะต้องการ
คือตอนนี้เราก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะฮะเพราะว่าเอ่อเรา ช่วง สามสี่ ปีตั้งแต่เจอโควิดมาเนี่ยเราก็ค่อนข้างจะเจ็บตัวไปเยอะมากแต่ว่า เอ่อ ทุกอย่างทุกๆคนนะฮะจะต้องเจอพายุคลื่นลมแรงอะไรสารพัดอย่างก็ก็ก็ชีวิตทุกคนมันก็ต้องเจอแต่ว่า เราก็ต้องตั้งสติ
ครับ
แล้วก็ทำยังไงถึงจะไปต่อได้อย่างสวยงามก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปตอนนี้ก็เรียนเชิญผู้ประกอบการเจ้าใหม่ๆเข้ามานะคะแล้วก็
ครับ ครับ
เจ้าเดิมที่เขาเคยมาเคยมาใช้บริการเราก็ก็กลับมาแล้วก็ตอนนี้ ก็มี หลายท่านมาเหมาทั้งซอยไปเพื่อที่จะ กลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งนะคะก็เรียนเชิญนะคะหลายๆท่านที่ยังไม่มี
ครับ
ร้านรวงหรือว่า ต้องการมาเป็นส่วนหนึ่งของมิโมซาพัทยาเราก็ยินดีนะคะตอนนี้เรากำลังเริ่มที่จะมีการปรับปรุงมีการเปลี่ยนโฉมมิโมซาเป็นมิโมซาแนวใหม่
ครับก็ตกลงจะเป็นมิโมซ่าแนวใหม่นะครับก็
ค่ะ
ถึงยังไงก็ต้องขอบคุณพี่สิวท่านรัฐมนตรีช่วยอุตสาหกรรมท่านสมชายหันหิรัญขณะที่เป็น ปลัดกระทรวงเป็นประธานธนาคาร เอส เอ็ม อี นะครับขอบคุณคุณชาวันสวัสดิชูโตและคณะนะฮะ ที่ไปมิโมซ่าหลายครั้งครับ แม้ว่าบัดนี้เราไม่ได้รับการช่วยเหลืออะไรก็แล้วแต่แต่ก็ขอบคุณท่านนะฮะ และก็ขอบคุณ ทุกๆคนขอบคุณคุณพิชิตนะฮะรองผอ.เนี่ยแข่งแรลลี่กับเรานะไปแรลลี่ไปดูมิโมซ่านะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ที่ผมพูดผมพูดสั้นๆนะฮะแต่หลักฐานอื่นๆเดี๋ยวว่ากันด้วยหลักฐาน ครับพชร พูลเจริญภักดีวันนี้ก็ ให้คุณนิกยืนยันว่าปีนี้จะประกวดหรือไม่ประกวด
ปีนี้ขอเบรกก่อนนะคะขอเป็นปีหน้าแล้วก็สำหรับปีนี้ขอเปิดมิโมซาพัทยาก่อนค่ะ
ครับ ครับ
ตอนนี้
<laughs> ตกลงประธานผมจะตกลงปีนี้เราจะไม่ประกวดนะครับแล้วปีหน้าจะประกวดแน่นอนนะฮะแล้วผมจะจัดของผมเนี่ยเดือนกุมภาพันธ์ต้องเช่าพื้นที่มิโมซาจัดแต่งงานเอาคุยกันตรงนี้เลยเป็นหลักฐานหรือจะร่วมมือกันหรือจะเอายังไงต้องคุยกัน
<laughs> เดี๋ยวเราพบกันค่ะ
เดี๋ยวพบกันนะครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับนะครับนี่เป็นเรื่องราวที่ยืนยันว่าต้องกราบขอบคุณนายกลุงตู่ขอบคุณพี่ป้อมพลเอกจิรศักดิ์ชมประสบวันนี้ท่านไปเป็นผู้สมาชิกแล้วนะฮะก็ไม่ได้เกี่ยวข้องแต่หลักฐานยืนยัน ขอบคุณผู้ใหญ่ในกองเรือยุทธการขอบคุณผู้ใหญ่ในมณฑลทหารบกที่สิบสี่ในรอยยี่สิบเอ็ด และก็ฐานทัพเรือสัตหีบครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องลุงเอกบางลงด้วยนะครับ